สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Toyota Hiace รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถตู้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ด้วยความทนทานความสะดวกสบายและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะใช้สำหรับธุรกิจส่วนตัว การเดินทางเป็นกลุ่มหรือการท่องเที่ยว Hiace รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้ Toyota Hiace สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบที่ทันสมัยเรียบง่ายแต่หรูหราเส้นสายของรถลู่ลมสวยงามทำให้ทั้งด้านหน้าและด้านข้างมีความโดดเด่น ไฟหน้าทรงสวยพร้อมระบบเลดให้ความสว่างและชัดเจนในทุกสภาพถนน กระจังหน้าและกันชนถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความสปอร์ต ส่วนกระจกข้างมีระบบพับอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มความปลอดภัยและสะดวกในการใช้งาน รุ่นนี้มีให้เลือกหลายแบบทั้ง Standard Roof Mid Roof High Roof และรุ่น Luxury ที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครันเช่นเบาะหนังคุณภาพสูงระบบปรับอากาศอัตโนมัติสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และระบบเสียงคุณภาพสูงทำให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ Toyota Hiace สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด และระบบขับเคลื่อนล้อหลังทำให้รถมีสมรรถนะสูงทั้งในการขนส่งผู้โดยสารและการบรรทุกของหนัก สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง สิบห้า คนขึ้นอยู่กับรุ่นและการจัดวางเบาะ นอกจากนี้เครื่องยนต์ยังออกแบบให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และลดการปล่อยไอเสียทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายในรถมีการออกแบบที่ให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล ระบบ Apple CarPlay เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนและ Android Auto ที เอ็ม แบบไร้สายทำให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์และแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับจุดบอดและเซ็นเซอร์จอดรถทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส จำนวน เจ็ด ตำแหน่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกที่นั่ง เบาะนั่งภายใน Hiace สองพันยี่สิบห้า ออกแบบให้รองรับสรีระอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็ยังรู้สึกสบาย เบาะผู้โดยสารสามารถปรับเอนได้ มีพื้นที่วางขากว้างขวางสำหรับรุ่น Luxury เบาะบางส่วนสามารถปรับเอนอัตโนมัติและมีระบบอุ่นเบาะ ทำให้การเดินทางยาวนานเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย ขนาดของรถมีความกว้างขวางความยาว ห้าพันสามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และน้ำหนักรถอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ทำให้ Hiace สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล สามารถรองรับสัมภาระและอุปกรณ์จำนวนมากได้อย่างสบาย อีกทั้งยังมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน การขับขี่ Hiace สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลทั้งบนทางตรงและทางโค้ง การควบคุมรถง่ายต่อการจัดการแม้ในถนนที่แคบหรือทางขึ้นลงเขา ระบบพวงมาลัยและช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับการบรรทุกหนัก โดยไม่ทำให้ความสบายของผู้โดยสารลดลง ในด้านความปลอดภัย Hiace สองพันยี่สิบห้า ให้ความสำคัญเป็นพิเศษระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ช่วยควบคุมรถได้แม้ต้องหยุดกระทันหัน ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกการเคลื่อนตัว ไม่ว่าบรรทุกผู้โดยสารเต็มรถหรือขับขี่ในสภาพถนนลื่น นอกจากนี้ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ราคาในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Standard Roof และสูงสุด สองล้านหนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Luxury Wagon High Grade ถือว่าคุ้มค่ากับฟังก์ชันและคุณภาพที่ได้รับ การลงทุนใน Hiace สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่ได้รถที่ทนทานและปลอดภัย แต่ยังได้รถที่ใช้งานได้ยาวนานและเหมาะกับทุกสถานการณ์ Hiace สองพันยี่สิบห้า ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทย โดยเฉพาะในธุรกิจท่องเที่ยวและการขนส่ง เนื่องจากรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก มีพื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอ และสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นคงบนทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและระยะทางไกลผู้ประกอบการหลายรายเลือกใช้ Hiace เพราะความทนทานและค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาที่เหมาะสม สรุปแล้ว Toyota Hiace สองพันยี่สิบห้า เป็นรถตู้ที่ครบครันทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานส่วนบุคคลและเชิงพาณิชย์ หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่มีคุณภาพ ใช้งานได้ยาวนานและตอบโจทย์ทุกความต้องการ Hiace สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบ